สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับไลฟ์สดอ่านไพ่พิเศษนะคะ อ่านไพ่พิเศษให้กับชาวสิงห์ในหัวข้อ พรอันประเสริฐที่เป็นแสงสว่างณปลายอุโมงค์ที่ชาวสิงห์จะต้องได้รับในสามเดือนนี้นะคะ ในสามเดือนนี้พี่ๆเพื่อนๆจะดูช่วงไหนก็ได้นะคะ จะดูช่วงไหนจะเข้ามาชมย้อนหลังในช่วงปีไหนเดือนไหนจะสามารถนับบวกไปนับจากวันที่ได้รับชมไปอีกสามเดือนนะคะ ภายในสามเดือนเดือนนั้นช่วงนั้นจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณประพิชยายินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทิพาภาคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปาด สวัสดีพี่ๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านเลยนะคะอุ๊ย จะพูดลิ้นพันกันทำไมก็ไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะคุณออมมี่ สวัสดีค่ะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศี ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่สิงห์เลยนะคะ จะดูแบบ จะดูแบบ ลัคนาจะดูแบบราศีหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ได้หมดเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งราศีเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผู้ที่เป็นราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ สวัสดีค่ะคุณมาลิน สวัสดีค่ะคุณบุษบา สวัสดีค่ะคุณ กันจาชาติยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เอาไพ่ใหม่ เอาไพ่ใหม่มาเปิดให้กับชาวสิงห์นะคะ โคเรนจิ Timeless in the Autumn นะคะ สวยงามมากเลย เพิ่งจะเปิดอวดไปนะคะ เอามาให้กับชาวสิงห์ก่อน <laughs> พี่ๆเพื่อนๆราศีอื่นอย่าว่ากันนะคะ <laughs> เอามาเปิดให้ชาวสิงห์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเวียนเวียนไปให้พี่ๆเพื่อนๆราศีอื่นดูด้วยนะคะชึบ เรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle อีกหนึ่งสำรับนะคะ Wing Wings Wisdom Oracle Cards นะคะ มาเปิดไพ่กันเลย ได้เวลาแล้ว พรอันประเสริฐที่เป็นแสงสว่างณปลายอุโมงค์ที่ชาวสิงห์จะต้องได้รับในช่วงเวลา สาม เดือนนับจากวันที่ได้รับชมไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปนี้คืออะไรบ้างนะคะ โอ้ ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จค่ะ นี่คือการแห่แหน ตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่ทำงานประจำแน่นอนเลย ถึงแม้คุณจะเจอเรื่องยากใด ถึงแม้คุณจะตกงาน ถึงแม้คุณจะรู้สึกอ้างว้างว่าทำไมมันไม่สำเร็จ มืดตึ๊บ หรือว่ามีภาวะที่ กำลังทุกข์เกี่ยวกับเรื่องงาน ภายใน สาม เดือนนี้ ซึ่งอาจจะเกิดก่อนก็ได้นะคะ หรือทยอยเกิดก็ได้ ภายใน สาม เดือนนี้ คุณจะเฟื่องฟูแบบที่ อะไรที่แบบมืดๆ อะไรที่กังวลหายไปหมดเลย ความเฟื่องฟูในการงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเลิศ นะคะ หรือสถานการณ์ที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองหักโหมแบกรับแล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่สดใส มาแล้วความสดใสมาแล้วความสำเร็จนะคะ ความก้าวหน้าเลยแหละนะคะ ใครที่ไม่ได้ทำงานประจำ ใครที่ไม่ได้มีตำแหน่งงานให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการขยายตัวของรายได้นะคะ ความปัง ความเฮง ความรวยจากการทำมาหาได้ที่มากมายเลยนะคะ ใครที่สมัครงาน ใครที่สอบแข่งขันอะไรในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่สวัสดิการแบบเลิศมากนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วย คุณ คุณจะต้องได้เจอกับพลังงานที่คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอน คุณจะได้รับรางวัลและของขวัญที่คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอน อะไรเนาะที่คุณรอคอย อะไรบ้างเนาะที่คุณรอคอย สิ่งดีๆที่คุ้มค่ากับการรอคอยจะมาถึง ลักษณะเหมือนเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่ รอคอย สมมุติว่ารอคอยงาน งานก็จะมาถึงแบบต้องฉลองนะคะ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ต้องปิติปลาบปลื้มกู่ร้องตะโกนแบบด้วยความสุข ถ้ารอเงิน ก็จะได้รับเงินทรัพยากรอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อู้ ชีวิต ชีวิตของคุณไม่เคยแบบเจอเส้นทางรายได้ที่มากขนาดนี้เลย รายได้ที่หลั่งไหลมาอย่างง่ายดาย หรือว่าพลังงานที่ราบรื่นขึ้นของเรื่องของรายได้เรื่องของทรัพยากร บางท่านอาจจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นพลังงานที่รอคอยความรัก โสดอยู่ หรือว่ากำลังรอคอยความชัดเจนนะคะ หรือว่าคนรักอยู่ไกลไปไปมาๆ หรือมีเหตุอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ลงตัว ยังไม่ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตคู่ร่วมกัน คุณจะเจอกับคนรักที่คุ้มค่ากับการรอคอย คนโสดจะพบคู่ที่คุ้มค่ากับการรอคอย หรือคนที่รอคอยคนรักที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะ ก็คือแบบได้รับความรักที่ทำให้ใจฟูนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน อุ๊ย พี่ๆเพื่อนๆดูสิคะ ชอนนานะคะ นี่พลังงาน พลังงาน The Emperor เลย พลังงานจักรพรรดิขึ้นมานะคะ พี่เพื่อนๆดีมากเลยนะคะ พลังงานนี้ การงานดีเวอร์นะคะ รุ่งเรืองนะคะ คุณจะมีสถานะที่มั่นคง แน่แท้นะคะ ไพ่จักรพรรดิขึ้นมา แสงสว่างที่เป็นพรอันประเสริฐณปลายอุโมงค์ก็คือ คุณจะต้องได้ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เฟื่องฟูอะนะคะ ในสามเดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ย หนึ่งถ้วยนะคะ จะมีข่าวดีนะคะ จะได้สมหวังในความรัก จะได้อภิรมย์ในความรัก และจะได้ความรักจากคนที่เขาปักใจรักใคร่คุณ จะได้ความรักจากคนที่เขาอยากจะดูแล อยากจะปกป้องนะคะ อยากจะคุ้มครองคุณ ถ้าคุณเป็นพลังงานของมัสคลีน ถ้าชาวสิงห์เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชาย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแท้ที่ ที่เธอค่อนข้างรักคุณแบบ รักคุณแบบศิโรราบอะไรแบบนั้นน่ะ รักคุณแบบเฝ้ารอคุณ รักคุณแบบเฝ้ารอแต่คุณนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะ แต่เป็นความรักที่เฮลตี้นะคะ เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่สุขภาพดี อุ๊ย มีไพ่สิบดาบ สิบดาบนั่นคือการสิ้นสุดนะคะ การเปลี่ยนแปลง อันนี้เขาวาดเป็นโรคแบบ เหมือนโรคทรพิษหรือเปล่า โรคอะไร กาฬโรคอะไรแบบนั้นนะคะ น่าจะใช่นะคะ สมัยก่อนนะคะ โบราณ เกาหลีโบราณ นี่เป็นสัญลักษณ์ นี่เป็นสัญลักษณ์ของการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ ถ้าหากท่านใดมีอาการเจ็บป่วย หรือนี่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนสถานภาพอย่างสำคัญก็ได้นะคะ ท่านใดที่ ท่านใดที่แบบก่อนหน้านี้มีอาการป่วย มีอาการไม่สบายนะคะ มีอาการรู้สึกว่าสุขภาพทรุดโทรม อุ๊ย ราชินีถือไม้เท้า คุณจะแข็งแรงขึ้นจริงๆ ราชินีถือไม้เท้าคือความมีชีวิตชีวา คือความสตรองนะคะ ราชินีถือไม้เท้าจะสวมมงกุฎดอกทานตะวันนะคะ คุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ คุณจะเยียวยาตัวเอง คุณจะฟื้นฟูตัวเองมาอยู่ในความสดใส หรือบางท่านอาจจะไม่ได้แปลว่า บางท่านอาจจะไม่ได้แปลว่าป่วยอะไรก็ได้ เพราะตัวเองไม่ได้เป็น ก็จะแปลว่าตัวเองจะเปลี่ยนโหมดการใช้ชีวิตใหม่ ถ้าเคยแบบหักโหมเหนื่อยล้า แล้วก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ work ให้มัน balance กับการแบบใช้ชีวิตให้มัน ให้มัน เป็นไปแบบที่ส่งเสริมด้านสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังจะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต หรืออาจอีกทางหนึ่งด้วยว่าคุณน่าจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เปลี่ยนสถานะชีวิตออกจาก อะไรอะไรที่วนลูป แล้วก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ ก้าวเข้าสู่การใช้ชีวิตใหม่ๆ ก้าวเข้าสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ หรือวิถีชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ หรือเดินทางไกลก็ได้นะคะ มีไพ่ไฮพริสเทสออกมา High Priestess คือเส้นทางเลือก คือทางเลือก การเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าคือพลังงานของการเริ่มต้นอย่างสดใส ความมีชีวิตความมีชีวิตชีวานะคะ สวมหมวกสีชมพูน่ารักน่ารักด้วย โอ้ยความรักก็มา ได้สำหรับสิบเหรียญ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆ ถ้ามีสิบดาบขึ้นมากับ The Tower อย่างนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดูสิคะ การเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีมากๆด้วยนะคะ The Sun เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มาก ดีมากด้วย แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้ คือต้องเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ แต่ดีไหมดี ดีมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่ ราชาถือเหรียญ สเตรน ชาวสิงห์ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อันเป็นพรอันประเสริฐ เส้นทางของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ได้เริ่มต้นชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ และไม่เหมือนเดิม จะไม่ จะไม่มีอะไรที่ ที่ จะไม่มีอะไรที่เป็นภาวะอารมณ์อะไร สภาวะเดิมๆที่วนๆ ไม่มี จะต้องเปลี่ยน จะต้องก้าวเข้าสู่สถานะใหม่ๆ จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนงาน ย้ายงานนะคะ ได้งานใหม่ ย้ายประเทศ โยกย้าย มีคนรัก ได้บ้านใหม่ อยู่บ้านใหม่ ย้ายที่อยู่ หรือว่ามีความรักแล้วไปมาหาสู่การพูดคุยตกลงร่วมกัน โดยที่ไม่ได้แบบทำอะไรเหงาๆคนเดียวหรือว่าไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คุณจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป จะมีคนเข้ามาในชีวิต และคุณมีเกณฑ์ที่จะเลือกอย่างสำคัญ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนปฏิวัติชีวิตอย่างนั้นเลย และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ นี่ The Sun การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นตั้งรับได้เลย แล้วคุณถูกเตรียมทุกอย่าง คุณถูกเตรียมทุกอย่าง คุณฝึกฝนทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างชีวิตที่รุ่งเรืองนี่แหละ สิบเหรียญและทุกอย่างที่เข้ามาให้คุณได้ให้คุณได้เข้าสู่วิถีใหม่ๆนี้ เป็นเส้นทางที่รุ่งเรืองมากๆนะคะ เป็นเส้นทางแห่งการขยับขยาย เป็นเส้นทางแห่งความก้าวหน้า เป็นเส้นทางแห่งความรุ่งโรจน์นะคะ เราไปดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ไม่ ไม่ ไม่พูดแบบลีลานะคะ เพราะว่าจะทำเวลานะคะวันนี้ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงติดต่อทางไหนคะ โอ้ ตอนนี้เอฟไม่ได้เปิดรับส่วนตัวนะคะ ต้องขออภัยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ได้เปิดรับส่วนตัวเลยช่วงนี้ มาดูไพ่ ความอยากได้ให้เห็นภาพทุกภาพ <laughs> มาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่าน ดูไพ่ Oracle กันค่ะ ไพ่ Wings Wisdom นะคะ ปีกแห่งภูมิปัญญา พรอันประเสริฐที่เป็นแสงสว่างณปลายอุโมงค์ที่ชาวสิงห์จะต้องได้รับภายในสามเดือนนี้ Wing Unicorn หัวใจอันบริสุทธิ์ของฉันเปล่งประกาย เปล่งปลั่งไปด้วยแสงสว่างแห่งปาฏิหาริย์ ความร่าเริงความเบิกบาน ปาฏิหาริย์ Miracle นะคะ Purity Innocent ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่คุณจะมีความสุขและเบิกบานผ่องใส แล้วเหมือนกับได้เรียนรู้ มีความอยากรู้อยากเห็น มีความไม่ไม่เบื่อหน่ายในตัวเอง มีความเป็นเด็กในตัวเองนะคะ มีพลังงานของผู้ที่เตรียมพร้อมสำหรับการได้พบเจอสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็ Falcon Commitment มี Commitment นะคะ คุณจะมีพลังงานที่ได้ผูกมัด คุณจะมีเกณฑ์ที่ตัวเองจะไม่ได้ล่องลอย ตัวเองจะไม่ใช่คนที่แบบโดดเดี่ยว ตัวเอง ตัวเองจะไม่ใช่คนที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร จะมี commit นะ จะมี commitment แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้ตกลงเป้าหมายที่แท้จริง ภารกิจปณิธาน หรือว่าภาวะความมุ่งมั่นเป็นคู่นะคะ แต่ก่อนเหมือนทำไปพยายามทำให้ดีที่สุด ทำอะไรได้ทำให้ดีที่สุดเลย บางทีก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองแบบ โอ้ คือที่สุดนะ ก็ทำได้ก็ทำอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณจะเจอแล้วเส้นทางที่เป็นความหมายของชีวิต เส้นทางที่รู้สึกว่านี่เลย นี่เลย นี่เลยเส้นทางที่ตัวเองอยากจะใช้ นี่เลย แบบวิถีที่ตัวเองอยากจะเป็นนี่เลย การได้อยู่เคียงข้างกับบุคคล ผู้ที่เป็นที่รัก ผู้ที่เป็นบ้านของกันและกันนะคะ Lady Bird มีโชค blessing พรอันประเสริฐมาจริงๆ และ safety ปลอดภัยแน่นอน เอาใต้สำรับ รวย abundant นะคะ นี่ไงมีตัวเลือก มีเส้นทางที่จะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะไปยังไง จะอยู่ตรงไหนดี จะทำอะไรบ้างนะคะ คุณจะได้เลือกอย่างยิ่งใหญ่ ชาวสิงห์จะมีโชค จะมีโชคลาภจากทั้งการลงมือทำงาน จะมีโชคลาภจากทั้งลาภลอยนะคะ ลอง อ่า บางทีลาภลอยก็ไม่ได้มาในโหมดของการลุ้นรางวัลด้วย มาใน มาในเชิงที่ว่าทำอะไรแล้วได้มากกว่าที่ตัวเองควรได้ ได้มากกว่าจริงๆนะคะ จะมีโชคมีลาภ จะมี blessing พรอันประเสริฐแล้ว safety คุณปลอดภัยนะคะ ความสุขจะเกิดขึ้นภายในใจและได้ปลดปล่อย แล้วรู้สึกปลอดภัยเหลือเกินนะคะ หัวใจของคุณจะเบิกบานเหมือนเด็กน้อยอะนะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบ เหมือนหนุ่มน้อยสาวน้อยเลย <laughs> ต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เป็นคนเบิกบานนะคะ แล้วก็มีความมั่งคั่งเข้ามาอย่างแน่นอน และแสงสว่างจริงๆ แต่อันนี้เป็นแสงประภาคารที่ไม่ได้อยู่ในโลกมืดเลยนะคะ จะมีคน พาคุณเดินทาง จะมีคนมานำทางคุณ จะมีคนเป็นแสงสว่างแห่งป้อมปราการให้กับคุณ และคุณก็จะได้เป็นแสงสว่างแห่งประภาคารให้กับเขา คุณจะเจอกับคนที่ คุณจะเจอกับคนที่รักกันมากๆ ผูกพันกันมากๆ แต่ต่างคนต่างยิ่งส่งเสริมให้กันและกัน มีตัวตนที่ภูมิใจ มีตัวตนที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นธรรมชาติ ไม่คอน ไม่เป็นภาวะของการ แบบครอบกันเลยอะ centering yourself อะ ต่างคนต่างมาเจอกันเพื่อส่งเสริมให้กันและกันต่างมีความเป็นตัวของตัวเอง เบิกบานและผ่องใส confident มั่นใจในตัวเอง นี่คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่คุณจะได้รับนะคะ ทั้งตัวคุณและคู่ครองนะคะ อยากเจอพี่เอฟจะมีโอกาสได้เจอพี่เอฟตัวจริงไหมคะ อ๋อ ไม่ละ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอายุมากๆไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อาจจะก็ได้เนาะ อ- อนาคตนะคะ ถ้าหา ถ้าหากมีแฟน <laughs> ถ้าหาแฟนได้อาจจะให้แฟนพาไปอะไรแบบนี้ ถ้าไปเองไม่อาจจะไม่กล้าอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูนู่นแหละ นานๆค่อยว่ากันนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้ ไม่รับ ไม่ได้ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ แต่ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้พูดว่ายังไงนะคะ เราก็เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือพลังงานของชาวสิงห์นะคะ รับเอาไปทั้งหมดเลยนะคะ พลังงานดีมากๆเลย สรุปพลังงานให้ นะคะ เอาแค่สิบกว่านาทีนี่แหละ พลังงานดีแบบดีมากนะคะ คุณจะได้รับพรอันประเสริฐ อันเป็นแสงสว่างณปลายอุโมงค์ที่คุณจะต้องได้รับอยู่แล้วคืออะไร คุณจะได้รับความมั่งคั่งที่คุ้มค่ากับการภาคเพียรพยายามในช่วงที่ผ่านมา คุณจะได้รับ การงานที่มั่นคงและจะเริ่มเฟื่องฟู ใครที่มี ใครที่รองานประจำ ใครที่รอตำแหน่งงาน คุณจะได้ฐานะตำแหน่งที่แบบดีมากๆในเรื่องของงาน ใครที่ไม่ได้ทำงานประจำ ใครที่เป็นคนค้าขาย ใครที่ทำงานอิสระ ใครที่ทำงานออนไลน์ รายได้จะเฟื่องฟู ความรู้สึกว่างานรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน และความรักแน่นอนว่านี่คือเส้นทางที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ให้คุณเข้าสู่ความสุขสบาย อุดมสมบูรณ์ร่วมกัน คุณจะมีความมั่งคั่งร่วมกัน และจะมีข่าวดีในเรื่องของทรัพยากรใหญ่ๆร่วมกัน ถ้าคุณมีคู่ มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าใครที่โสดอยู่หรือถ้าคุณรอคอยผู้เป็นเจ้าของดวงใจ คุณจะได้รับความรักที่คุ้มค่าเหลือเกิน คุณจะได้รับความรักที่ภักดีเหลือเกิน คุณทั้งคู่จะเป็นแสงสว่างให้กันและกันแล้วเตรียมตัวสร้างครอบครัวที่มั่งคั่งยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกคน หนึ่ง สอง สาม ยืนยันพลังงาน หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบกนะคะ นี่คือพลังงานของการได้รับแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ขอบพระคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตง ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆ น่ารักชอบมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ อีกสิบนาทีเจอกันกับชาวกุม See you see you again อีกสิบนาทีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จัดระเบียบให้สวยงาม สิบเก้า นาที เป็นไลฟ์สดที่สั้นที่สุดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลงตัวพอดีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ